ดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำหนังสืออ่านเตรียมสอบตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อหาที่ออกสอบ หนึ่ง พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึง ฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่ ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการบริหารงานบุคคล ประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ก เรื่องกำหนดมาตรฐานกลางการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นและที่แก้ไขเพิ่มเติมถึง ฉบับที่ ยี่สิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาระบบราชการการบริหารทรัพยากรบุคคล การบริหารผลการปฏิบัติงาน หรือการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเป็นต้น หก ความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลบุคคลจัดทำระบบสารสนเทศทะเบียนประวัติ เจ็ด ความรู้เกี่ยวกับการสรรหาและเลือกสรรบุคคลเพื่อบรรจุเข้ารับราชการ แปด ความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์งานการกำหนดตำแหน่งและการวางแผนอัตรากำลัง เก้า ความรู้เกี่ยวกับระบบบำเหน็จบำนาญการเสนอขอเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์และสวัสดิการอื่นๆ สิบ ความรู้ที่เกี่ยวกับงานตามลักษณะ